ก็เราคุยกับนักกลยุทธ์นักวิเคราะห์ไปสามท่านแล้ว อีกท่านหนึ่งก็คือคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะ กรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน คิว ไอ คิว พี บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์คะ
สวัสดีครับคุณม่อนครับ
ค่ะ พี่อยากพูดอะไรพูดได้เลยนะ
พูดทุกวันเลย
<laughs>
ก็หุ้นก็เล่นเป็นรายตัวนะฮะเซ็ตก็
ค่ะ ค่ะ
ก็ เซ็ตมันไม่ผ่านหนึ่งห้า หนึ่งห้าแปดเก้าปิดไม่ได้แล้วลงเนี่ยนะ ถ้ามันหลุดก็ต้องระวังนะ
ค่ะ
หลุดก็ต้องดูว่าหลุดอะไรนะ
หลุดต้องระวังนี่หลุดยังครับ
ครับอืมถ้าดูว่ายังไม่หลุดฮะหลุดหนึ่งห้าหกแปดนั่นแหละก็จะหลุดฮะ ถ้าเอาเร็วๆก็หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
คือถ้ามันปิดสูงกว่าหนึ่งห้าแปดเก้าแบบนี้นะฮะ คือเนื่องจากว่ารูปมันน้อยมันเลยขึ้นไปทำไม่ได้นะครับ
อืม
มันก็จะมีมีย่อลงมาเงินไม่ได้เข้ามาก็เป็นแบบนี้แหละนะแล้วตอนนี้ก็เป็นลักษณะของแรงขายด้วยนะครับ แต่ตลาดเนี่ยมันก็ฝืนอยู่ยังไม่ยอมลงนะครับก็ที่บอกไว้ว่าถึงวันพฤหัสเนี่ยน่าจะปลอดภัยอยู่นะฮะ
ค่ะ
แต่หุ้นรายตัวก็ต้องดูที่เราแนะนำมาก็คือ บี ซี พี จี นะฮะ
บางจาก power นะคะ
อ่ามันหลุดเราแนะนำมาแต่ตอนกลางวันแล้วนะฮะ
อืม บี ซี พีจีหลุดแล้ว
นะครับสำหรับนักเก็งกำไรนะครับ ก็จะปิดต่ำกว่า สิบสี่จุดห้า แต่หลุดนะที่ผมให้ให้ไว้นะฮะ ถ้าหลุด สิบสี่ หลุด สิบสี่จุดแปด นะ หลุด สิบสี่จุดแปด นักเก็งกำไรก็ต้องต้องขายก่อน แล้วลงไปรับที่ สิบสี่จุดสาม เด้งขึ้นมาขายนะฮะ จนสุดท้ายเลยก็คือ ถ้าไม่หลุด สิบสามจุดแปด ก็ ก็เข้าไปรับใหม่นะฮะแต่ผมดูเหมือนกับว่ามันจะจบรอบนะฮะ
อ่า
ทำนองนี้นะฮะคือนักเก็งกำไรตอนนั้นลงทุนก็ถือมา จากอ่า สิบสองบาทห้าสิบก็ถ้าไม่อยากเก็งกำไรก็ไม่ต้องขายนะฮะก็ทนได้อยู่แล้วมันลงไป สิบสองบาทห้าสิบใหม่ก็ทนได้ นะครับสำหรับนักลงทุนนะครับ
อืม ค่ะ
นักเก็งกำไรก็ต้องทำแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งก็
ชัดเจน
ก็ต้องว่าไปนะฮะ
ค่ะ
มีสัญญาณก็ต้องบอกมีลักซ์เรย์ตัว
ค่ะ เป็นไง
ลักซ์เรย์เนี่ยลงไม่มีวอลุ่มหรอกนะฮะ
อ่า
แต่ก็ถ้าหลุดนะฮะ หลุด สามจุดสามสอง นะครับ ปิดต่ำกว่า สามจุดสามสี่ ก็จะดูไม่ค่อยดีก็จะซึมลงเพราะว่าลักเลขขึ้นมาตอนลงไม่ได้มีวอลุ่มอะไรเนี่ย มันก็จะลักษณะว่าซึมลงนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ต้องติดตามให้แบบนี้นะครับส่วน
อืม
ส่วนหุ้นโรงไฟฟ้าตัวอื่นก็ยังก็ยังดูดีอยู่นะฮะ
ค่ะ บ้านปูพาวเวอร์
ก็ยังดีอยู่นะฮะ
ค่ะ
ยังไม่เป็นไรมันพูเวอร์จุดถอยก็ยี่สิบหกบาทสลึงนะฮะถ้าหลุดนะ
อืม จุดถอยบ้านปูเท่าไหร่นะคะ
ก็ก็ที่บอกเคยบอกไว้เมื่อวันก่อนนะฮะที่จดจดกันไว้ยังอยู่ที่เดิมเพราะหุ้นมันยังไม่ได้ไปไหนนะฮะเพราะนั้นจุดถอยมันก็ยังไม่ได้เปลี่ยน ยี่สิบหกจุดสองห้า นะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะอืม
นะครับผมจะจำผมให้ไปแล้วทุกตัวนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ไปจดนะ ไปจดไว้แล้วกันนะครับเราจะตามไปดูหัดดูด้วยแล้วก็ไปหาว่า
ค่ะ
เอ๊ะให้ไว้เนี่ยมันตรงไหนจะได้เข้าใจนะ
ค่ะ อืม
นะครับมา ก็เข้าใจนะลงทุนนะกว่าจะเล่นหุ้นเป็นนะมันก็ต้องอาศัยถามก่อนแบบนี้เนาะ
ค่ะ
พอถามเสร็จแล้วก็ไปหาความรู้นะ ถ้าไม่มีความรู้ก็ต้องยอมนะนะครับ
อืม ค่ะ
จะไปว่าใครเขาว่าปิ่งปิ้งว่าใครก็สุดท้ายเราก็เสียหายเองนะ
ๆอืม <chuckles> ค่ะ
คนอื่นเขาก็เขาเข้าใจก็เป็นคนมหาชนนะใครไปว่าอะไรเขาเขาก็เขาก็ทำใจเนาะ
ค่ะๆ ค่ะ
คืออย่างผมผมก็ทำใจใครจะว่าผมผมก็ผมก็ ผมก็ไม่ไม่คิดอะไรนะนะฮะเพราะว่าคนที่ว่าผมเนี่ย
อืม ค่ะ
คนที่เขาชอบเราก็เยอะนะฮะคนที่ชมเราก็เยอะแต่คนที่ว่าเราก็ไม่เคยรู้จักเรานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราไม่รู้เขาเป็นใครนะฮะแต่คนที่เป็นลูกศิษย์เราเนี่ยก็จะเข้าใจหมดนะ
อืม ค่ะ
ในโลกนี้ไม่มีใครมาแบบว่าชอบเราทั้งหมดทุกคนหรอกนะครับ อันนี้เข้าใจนะครับ
ค่ะ อืม ไดๆ
ก็เมื่อ้กี้พอดีเปิดมาเห็นเจ้าอ๋องเขาอะไร อะไรพระเอกฮะสไตล์พระเอกนะครับ
<chuckles> อ๋องมันไม่ยอม
สไตล์ คืออย่างนี้
อ๋องบอกมันตัวคั่นเวลาก่อนที่จะไปถึงคู่เอกเอามันเป็นคู่ต้นเวลา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่มันมาถูกทางแล้วคือออกเนี่ยตอนนี้ต้องรับบทหนักเพราะว่า
อืม อา
คือช่วยนักลงทุนรายย่อยนะฮะ
ค่ะ
ที่เล่นหุ้นเล็กไง
อืม
เพราะฉะนั้นเพราะนั้นออกเนี่ยก็ก็จะเจอ เด็กก็จะเจอเจอเยอะเลยนะฮะ
อืม
เจอเยอะไอ้คนบางคนให้ขายก็ไม่ขายไม่ขายเดี๋ยวรอก็มาถามนะ
ค่ะ
บางคนก็รู้ว่าตัวเองผิดก็ไม่ยอมก็จะมาว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมค่ะ
เออก็ ก็ออกมาเข้าใจแหละผมว่านะ ออกมันก็เข้าใจแหละมัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ก็ก็ให้กำลังใจ ให้ให้กำลังใจกันดีกว่านะฮะเขาจะได้
อืม
ถ้าเราไม่รู้อะไรเขาก็ยังมีอะไรนะเขาจะได้มีกำลังใจมาพูดให้คุณฟังกันนะ
อืม ใช่ๆ
แต่เขาไม่มีใครเขาไปทำให้คุณติ๋วหรอกนะฮะ
อา นะ ๆอา
ส่วน ส่วนพูดเนี่ยก็เห็นมีคนดูเป็นอเมริกาหลุดแนวโน้มระยะสั้นอย่าเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็มีคนดูเป็นนะลูกศิษย์เราก็ดูเป็นทุกคนนะ
ๆอา
เขาก็พูดชัดว่าถ้าคุณเป็นนักเก็งกำไรคุณจะเข้าเพิ่งเข้าอเมริกาเพราะว่า
ค่ะ อืม
ระยะสั้นมันเป็นขาลงนะ ทำไมเราไม่ไปหา
ค่ะ
ไปหา นี่เขาเป็นนักลงทุนนะเขาก็มีความรู้เท่ากับนักวิเคราะห์นะ
ค่ะเก่งๆอืม
แล้วทำไมคุณคุณไม่ไปหาความรู้ล่ะ ความรู้แบบเขาเนี่ยมันก็หาง่ายๆนะฮะ
ค่ะ
ถ้ายังมาผัดวันประกันพรุ่งอยู่นะครับ ขี้เกียจไปเรียนขี้เกียจไป backtest ขี้เกียจจะไปหาความรู้เนี่ยนะครับ ผลมันก็คือมันก็จะเสียหายตลอดทางเลยนะครับ
อือฮึ
แล้วพอ พอมันมีอะไรจริงก็ไปเรียกกับใครก็ไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
ดีที่สุดก็ต้องกลับมาหาความรู้
อืม
อันนี้พูดให้ฟังนะ ใครจะมาอะไรผมเลยผมผมไม่รู้สึกถือสาอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ค่ะ
ผมไม่สนใจนะ พูดตรงๆว่าเราทำไปตามหน้าที่นะฮะแล้วเราก็เปิดแล้วว่าตลาดแบบนี้
อืม ค่ะ
เราก็ไม่อยากเล่นอะไร
อา ใช่ๆ
นะครับเป็นแต่ลงทุนในหุ้นที่มัน
ก็รอจังหวะ
ชัดเจนนะโรงไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะ ก็ชัดเจนนะครับ
อืม ค่ะ อ่ะ
นะครับส่วน
อาซีฟาเห็นมีคนถามว่าถ้าหลุดพี่นิพนธ์พูดถึง
ก็อาซีฟามันลงนะฮะถ้าเรารู้แล้ววอลุ่มเท่าไหร่ล่ะ
ตอนนี้วอลุ่มอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านบาท
<laughs> เราจะไปสนใจอะไรกับมันนะ
อ๋อ ต้อง stop loss หรือเปล่า
ก็มันลงไม่มีวอลุ่มลงมาเราก็ซื้อสิอ่ะเราย้อนกลับไปเราเห็นว่าวันที่วันที่ผมแนะนำเนี่ยมีคนซื้อขึ้นไปวันนั้นวอลุ่มเยอะเลยถูกไหมครับตอนปิดตลาดใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าซื้อ เจ ดับเบิลยู ดี ก็จะถูกตัว
อืม
คราวนี้ถามว่าทำไมมันลงมาตรงนี้ไอ้คนที่ไล่วันนั้นแหละแล้ววันนี้ก็มาขายทิ้งเราก็ซื้อสวนดิ
ค่ะ
ถูกไหมครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าเราดูเป็นอย่างนี้เองว่าอ๋อมันลงมาตรงนี้ก็ซื้อสิ ไปเปิดดูงบอ่ะงบมันก็ดีนี่ใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
ไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แค่เราดูเป็นเราก็ไม่ต้องถามแล้วว่าทำไม อ๋อลงมาอีกทีทำไมต้องซื้อทำนองเนี้ยนะครับ
ค่ะ อืมอ่ะ
หรือใครวันนั้นไปไล่เผื่อไล่ไปก็ไม่ต้องขายอะไรนี่ไม่ได้มีอะไร
อืม อืม
นะครับเพราะถ้ากังวลกับการเหวี่ยงของราคาหุ้นนะฮะ
ค่ะ
เล่นหุ้นไม่ได้หรอกนะฮะ
อืมค่ะ
ไม่ต้องไปเล่นดีกว่า
นะ
ใช่หุ้นมันมีพื้นฐานเข้าไปดูงบนะใครไปเรียนสี่บวกหนึ่งก็ดูเป็นดูเสร็จเออมันก็มีพื้นฐานนี่
อืม อืม
ขายมาก็มีคนเทคโอเวอร์มันอะไรทำนองนี้นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเกิดจากนักเก็งกำไรที่เข้าไปซื้อแล้วหุ้นไม่ไปก็ขายทิ้งลงมา
ค่ะ
เขาอาจจะขายซีฟาไปซื้อตัวอื่นได้กำไรไปแล้วแมทไปแล้วก็จบไปนะฮะ
อืม
สรุปแค่นี้นะครับแค่มีความรู้ง่ายๆมันก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรกันนะ
อืม ค่ะ บ้านปูอย่าเพิ่งรับนะ พี่นิพนธ์บอกแล้วนะคะ บ้านปู
ผมว่าสไตล์แบบนี้มันยืนอีกนานนะฮะ
อ่า ต้องยืนลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวทนไม่ไหวกัน
คือบ้านปูเนี่ยเป็นหุ้นขนาดกลาง แล้วแคปนี่ก็หลายหมื่นล้านนะฮะ
ค่ะ
เล่นตอนนี้ไม่ได้หรอก
อย่าเพิ่งเข้านะเห็นมันถูกๆจะเข้าอีกนะ
รุ่นตลาดสามหมื่นแปดพันล้าน ใช่คือพวกนี้อะไรเป็น commodity นะเวลาจะลงเวลาจะขึ้นจริงอ่ะมันจะพรวดให้เราตกใจ
โอ้
เออเนี่ย
เดี๋ยวทนไม่ไหว
อันนี้บ้านปูแถวๆนี้สิบเจ็ดสาม สิบเจ็ดสี่อุ้ยตั้งนานแล้วยืนตั้งนานแล้วจำไว้นะหุ้น commodity เวลามันยืนข้างล่างอย่าเพิ่งไปซื้อมันจะมีพรวดข้างล่างทีหนึ่ง
ปี หนึ่ง
เออใช่มันจะมีครั้งหนึ่งนะฮะ บางทีมันทำ ทำขึ้นสี่ห้าขึ้นครบมันทำเจ็ดขึ้น อันนี้ก็ต้องต้องต้องมีประสบการณ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ราคาแถวนี้ปลอดภัยไหม เออมันปลอดภัยนะแต่ถ้าเราเป็นนักเก็งกำไรเวลามันพรวดลงไปที่หกบาทยี่สิบเราก็ไป
อืม
ไปอะไรนะฮะคุมอารมณ์ไม่อยู่ก็ไปขายนะฮะ
อ่าใช่ใช่
มันก็วิ่งใส่หน้าทะลุไปนู่นข้างบนไม่รู้เท่าไหร่
ไปหาหุ้นมีเทรนด์กินดีกว่า ถ้าจะเล่นซื้อมาขายไปเนาะ ถ้าเล่นลงทุนเดี๋ยวรอห่นักหนักกว่านี้
ใช อ่าถ้าใช้เวก็อ่ะสิบเจ็ดสามซื้อสิบเจ็ดหกขาย
อืม ค่ะ
แต่สิบแปดก็ช่างมันมันก็ยังไม่ไปหรอกอ่าอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องต้องทำเป็นนะ
อืม อ่า โอเค ค่ะ อ่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปดู เซ็ต ห้าสิบ ทีเฟก เนาะ
ก็เห็นมันอยู่ตรงเนี้ย
ยังไม่ไปไหนเนาะ
ก็ผมที่บอกว่าต้องดูให้ครบวันพฤหัสก่อนแล้วค่อยค่อยค่อยมาดูว่านะครับ ตัวของ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยจะเอายังไงนะครับ
ไปดูยูเลยนะ
เพราะว่าตอนนี้ถ้าผมดูอ่ะ ตัว U อ่ะนะครับ volume มันเข้ามาในทาง long นะฮะ
ค่ะ
แสดงว่าต่างชาติเนี่ยไม่ได้ปิดนะฮะ ดูถึงวันนี้นะครับต่างชาติยังถือ long อยู่แสนสี่หมื่นสัญญานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาโลไปแสนสี่หมื่นสัญญา ก็แสดงว่ามันยังไม่ลง เขายังไม่ให้หุ้นใหญ่ลงนะฮะ ก็ก็เป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นเราต้องดูต่อพฤติกรรมของเขาว่าเขาจะเอาอย่างไรนะฮะ
ค่ะ
คือหุ้นใหญ่เนี่ยมันเป็นผลประโยชน์ของสถาบันในประเทศกับกับต่างชาตินะฮะ
อืม
ถ้าถ้าสองคนเนี่ยเขาก็ผลประโยชน์ร่วมกันที่ผมพูดบ่อยๆว่าเขาจะเอาหุ้นลงไปทำไมนะฮะ
ค่ะ
นะครับหุ้นที่มันลง <laughs> มันเป็นหุ้นตัวเล็กนะครับ
ค่ะอ่ะทองคำล่ะ
อ่าส่วนทองคำก็กรอบ sideway อยู่นะครับ พันสองร้อยสี่สิบหรือจะพูดชัดๆกันหนึ่งสองสามเจ็ดนะครับข้างบนก็หนึ่งสองหนึ่งสองหกศูนย์นะครับเป็น sideway ตรงนี้ก็อยู่ตรงกลางนะครับ คือถ้ามันวิ่งพรวดขึ้นไปแรงๆเนี่ยมันก็เป็น short ถ้ามันลงพรวดลงมาข้างล่างมันก็เป็น long นะ เพราะมันเป็น sideway นะครับ
ค่ะ
คราวนี้ ถามไหมก็กะกะไว้แล้วกันหนึ่งสองหกศูนย์แล้วก็ไปดูแท่งเทียนเอาตรงนั้นนะครับ
อืม
ว่าจะ short หรือจะ long ก็ต้องดูหน้างานนะครับ
ค่ะ
sell ต้องดูหน้างานทั้งหมดนะ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวตามกันวันพฤหัสนะคะ
ได้ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะก็อัปเดตจากคุณนิพนธ์นะคะก็รอสถานการณ์ในเรื่องราวของทางด้านปิดงบครึ่งปีแรกนั่นเองนะคะส่วนทางของทางด้านทีเฟกตอนนี้นะคะทางด้านต่างชาติมี position ถืออยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ แสนสัญญาทางด้านตัวอยู่นะคะอ่ะกลยุทธ์แต่ละท่านตามกันจากข้อมูลตรงนี้นะคะพักสักครู่ในช่วงหน้าติดตามคุณธีรศักดิ์ใครตามสเต็กสเต็กสเต็กนะคุณกรพัฒน์นั่นเองนะคะในช่วงหน้าช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ